สวัสดี สวัสดียามแลงครับพี่น้อง ต้องฟ้าวถ่ายเพราะว่า แสงสิเบิดแล้วครับแสง ดวงอาทิตย์ยามแลงใกล้สิเบิดแล้ว แต่ว่า คิดได้ว่าบ่ทันได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ ก็เลยฟ้าวมา อัดคลิป หญ้าหวานอิสราเอล เพราะว่าหญ้าเกิดใหม่ในช่วงฤดู ปลายฝนต้นหนาวสิครับ มันมักสิมี แมงกินใบมันครับ เพราะว่าช่วงฤดูแล้งนี่มันบ่มี ต้นไม้ชนิดใดครับ ที่สิออกดอก ออกยอดแตกยอดนำฤดูนี้ นอกจากหญ้าหวานของเฮาเลยครับที่ว่าเฮาต้อง ดูแลรักษา ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ยา เพราะฉะนั้นแมลงมันก็เลยมาหุ้มกินนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้บ่เป็นเพลี้ยบ่เป็นหยังนะครับ ฮอยแมลงกัดทั้งนั้นแหละครับ นั่นแหละครับ มันสิมารบกวนหญ้าหวานอ่อน หญ้าหวานที่เฮาตัดแล้วให้มันเกิดขึ้นมาใหม่นั่นแหละครับพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าศัตรูพืช แมลงกินหญ้านี่มันก็มีคือกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องแล้วก็วิธีการเฮาสิเฮ็ดจั่งใด สำหรับอาหารสัตว์เลี้ยงอาหารปลาอาหารไก่ของเฮา เฮาสิฉีดยาฆ่าแมลง ได้บ่ เนี่ยครับ หญ้าหวานที่เฮาตัดแล้วมันเกิดใหม่ในช่วง เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยครับ มันก็มาสิมักว่า มี แมลงกินใบมันครับนี่ แมลงกินใบมันก็สิมากินใบมันแบบนี้ครับ เฮ็ดให้ ใบที่เฮาต้องการเป็นอาหารให้สัตว์เลี้ยงของเฮาเนี่ย มันบ่งามบ่สมบูรณ์เต็มที่เห็นบ่ครับแมลงบินปุ้งเม้งปุ้งเม้งออก แมงตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนปลาตังกาต่างๆนานาหมู่นี้ครับ มันมากินหญ้าหวานเพราะว่าหญ้าหวานมันสิมี ความหวานมันมีประโยชน์มีโปรตีนพร้อมสำหรับสัตว์ต่างๆนะครับ ตั๊กแตนเขียวน้อยๆเห็นมา มันมากินใบสอยเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหมู่ต้นน้อยๆที่มันเกิดใหม่มื้อนี้ครับ มันมักมากๆเลยครับแมลง มันก็สิมากัดใบให้เป็นใบสอยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ มันก็บ่ดีแล้วครับสำหรับสิให้เราเอาไปเลี้ยง ไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของเราครับ เห็นบ่ มันมากัดใบสอยเบิดครับเนี่ย วิธีการแก้ครับ คือเราเอาน้ำส้มควันไม้ครับมาฉีดไล่ซุมื้อ 2-3 มื้อฉีดเทื่อนึงก็ได้ครับ นี่ครับน้ำส้มควันไม้ มันก็สิซอยป้องกัน ฉีดด้วยน้ำส้มควันไม้ครับบ่เป็นอันตรายครับ สัตว์เลี้ยงของเราพอตามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็สิเซากินแล้วครับ หรือวิธีที่2ก็คือ ตัดออกให้มันเกิดใหม่ครับแต่วิธีนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซื่อๆครับ ตัดออกให้มันเกิดใหม่ถ้าโตมันยังอยู่มันก็ยังกลับมากินอีกคือเก่าครับ วิธีที่3ก็คือ ให้น้ำดูๆครับให้น้ำดูๆให้มันใหญ่ไว้ นี่แหละครับ หรือพี่น้องท่านใด มีแปลงหลายๆก็ ฉีดยาฆ่าแมลงไปเลยครับ ป้องกันให้มันตายไปเลย แล้วมันสิบ่ได้มากวนเฮาอีกครับ เลือกเอาครับวิธีการ 2-3 วิธีการนี่แหละครับ คลิปนี้นะพี่น้องถึงใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ